สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพาทุกคนนะครับมาชมนะครับ ไก่นะครับ วันนี้นะครับวันที่อ่า วันที่สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ด ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับบ่ายสามโมงครึ่งนะครับว่าเฮาสิมาเบิ่งนะครับมื้อนี้อากาศเย็นจัดแล้วก็ลมแรงนะครับแล้วก็แลงนี้นะครับแลงนี้เย็นนี้นะครับจะเป็นวันที่หนาวสุดในรอบนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาผสมอาหารอันนี้คืออาหารไก่นะครับแล้วก็ เฮาสิใส่สมุนไพรไก่ลงไปนะครับนะครับ เพื่อเตรียมนะครับ ให้เขานะครับ เฮาสิมาเบิ่งนะครับ ไก่ที่กินสมุนไพรไก่นะครับตอนนี้อากาศหนาวมากแล้วก็ลมมากไก่ยังอยู่ในสภาพโอเคไหมนะครับอันนี้ผมเปิดไฟนะครับที่จริงเขาจะบ่เปิดไฟตอนกลางวันนะครับ อันนี้เปิดไฟเพื่อที่จะให้อ่าถ่ายคลิปให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้คือ อ่าสมุนไพรนะครับอาหารผสมสมุนไพรไก่นะครับ เดี๋ยวเติมลงไปสมุนไพรไก่อีกน้อยนึงนะครับ เข้ามาเบิ่งกันนะครับ ว่าไก่ยังอยู่ในสภาพ โอเคบอ โอ้ยทุลักทุเลเนี่ยนะครับเนี่ยครับ ไก่ทุกตัวยังแข็งแรงนะครับอันนี้คือไก่หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเป๊ะเลยนะครับผม ไก่หนึ่งเดือนเต็มเลย ยังแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเขาได้กินสมุนไพรไก่นะครับผมเตรียมสมุนไพรไก่ไว้ ให้เขาแล้วก็ให้เขาได้กินช่วงหนาวนี่เขาให้ซุมื้อนะครับแต่ถ้าเป็นอากาศปกติเราจะให้วันเว้นวันนะครับผม นะครับอันนี้คือไก่หนึ่งเดือนนะครับแข็งแรงแล้วก็คือคือเก่านะครับ แข็งแรงมากนะครับผม พามาชมนะครับว่าอากาศหนาวๆไก่มีตัวใดที่ ไม่สบายไหมนะครับอันนี้คือปกติเลยนะครับนี่คือไก่หนึ่งเดือนเต็มนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ อาทิตย์กว่าๆเราก็จะเอาลงออกไปสู่เล้าดินแล้วนะครับผมตัวใหญ่มากนะครับผม แรงนี้นะครับเย็นนี้นะครับจะเป็นคลื่นที่อากาศเย็นสุดในรอบนี้นะครับอาจจะองอากาศจะต่ำลงกว่าประมาณสิบองศานะครับผมเราต้องหา ผ้ากันลมนะครับให้เขานะครับแล้วก็เปิดไฟนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งผ้าขาวฟ้านะครับนี่คือผ้าขาวฟ้าที่ที่มันกันลมได้ดีนะครับแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ไฟอันหลอดนี่นะบ่ได้แม่นไฟให้ความอบอุ่นนะครับให้แค่แสงสว่างนะครับเพราะมันเป็นหลอดประหยัดไฟนะครับมันจะบ่ให้มันจะบ่มีความร้อนนะครับนี่ครับ อันนี้คือหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนห้าวันนะครับนี่ ไก่โตเร็วแล้วก็แข็งแรงมากตอนนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับพาทุกคนมาชมนะครับว่าไก่มือที่อากาศหนาวจัดๆนะครับจะเป็นจังใดนะครับอยู่ในสภาพโอเคบ่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สิจากกันไปแล้วนะครับ ผู้ใดที่สนใจสมุนไพรไก่ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ไอ ดี ไลน์ ที ยู เอ็ม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หก แปด ห้า ห้า นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ข้างล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ